นิทานเรื่องลูกหมีกับเพื่อนใหม่ วันนี้ลูกหมีไปโรงเรียนเป็นวันแรก คุณครูสิงโตใจดี สอนลูกหมีให้เล่นต่อบล็อกเป็นรถไฟยาวเลย ลูกกระต่ายอยากเล่นด้วยจึงถามว่า เธอจ๋าเธอชื่ออะไร ขอเล่นด้วยได้ไหม ฉันอยากมีเพื่อน ลูกหมีตอบว่า ไม่บอก ไม่อยากรู้จัก อยากเล่นคนเดียว ไม่อยากมีเพื่อน ลูกกระต่ายจึงเดินหน้าเศร้าจากไป ลูกหมีเริ่มเบื่อ จึงเดินไปเล่นที่มุมบ้าน และกำลังเล่นเป็นพ่อครัวคนเก่ง ลูกแมวเดินมาถามว่า เธอจ๋า เธอชื่ออะไร ขอเล่นด้วยได้ไหม ฉันอยากมีเพื่อน ลูกหมีมองหน้าและตอบทันทีว่า ไม่บอก ไม่อยากรู้จัก อยากเล่นคนเดียว ไม่อยากมีเพื่อน ลูกแมวจึงเดินหน้าเศร้าจากไป ลูกหมีเล่นอยู่คนเดียวจนเบื่อ จึงวิ่งออกไปเล่นที่สนามทราย ขณะนั้นลูกลิงเดินผ่านมาถามว่า เธอจ๋า เธอชื่ออะไร ขอเล่นด้วยได้ไหม ฉันอยากมีเพื่อน ลูกหมีตอบไปทันทีว่า ไม่บอก ไม่อยากรู้จัก อยากเล่นคนเดียว ไม่อยากมีเพื่อน ลูกลิงจึงเดินหน้าเศร้าจากไป ลูกหมีเบื่อเล่นทราย จึงเดินเข้าไปในห้องเรียน เห็นลูกกระต่าย ลูกแมว ลูกลิง กำลังปั้นแป้งกันอย่างสนุกสนาน ลูกหมีอยากเล่นด้วย ครูสิงโตบอกว่าลองเดินไปหาเพื่อน แล้วแนะนำขอเล่นกับเพื่อนสิ ลูกหมีบอกว่า เธอจ๋า ฉันชื่อลูกหมี ขอเล่นด้วยได้ไหม ฉันอยากมีเพื่อน ทั้งสามตัวยิ้มให้ลูกหมีแล้วบอกว่า ได้สิ ได้สิ มาเล่นด้วยกัน แบ่งกันเล่นนะ เราเป็นเพื่อนกัน ลูกหมีดีใจมาก มีเพื่อนใหม่ไม่ยากเลย ลูกหมีไม่เล่นคนเดียวอีกแล้ว ลูกหมีอยากเล่นกับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ฟังนิทานจบแล้ว สนุกใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเด็กๆมาช่วยครูฝนคิดหน่อยนะคะว่าในนิทานเรื่องนี้มีตัวละครอะไรบ้าง และมีจำนวนเท่าไหร่ ครูฝนจะเฉลยแล้วนะคะ นั่นคือมีหนึ่งลูกหมี สองลูกแมว สามลูกลิง สี่ลูกกระต่าย ห้าคุณครูสิงโต มีจำนวนทั้งหมดห้าตัวละครนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปฝึกนับจำนวน หนึ่งถึงห้า กันเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ไปกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และวันนี้ครูฝนมีคำถามให้เด็กๆลองฝึกคิดจากนิทานเรื่องลูกหมีกับเพื่อนใหม่กันด้วยนะคะ คำถามที่หนึ่งถามว่าลูกหมีกำลังเล่นของเล่นอะไรอยู่คะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องนะคะ ลูกหมีกำลังต่อบล็อกเป็นรถไฟนั่นเอง คำถามที่สองถามว่าลูกแมวมีความรู้สึกอย่างไร เมื่อลูกหมีไม่อยากเล่นด้วย ถูกต้องแล้วค่ะ ลูกแมวก็เศร้าและเสียใจนั่นเอง ต่อไปเป็นคำถามที่สามถามว่าถ้าเด็กๆอยากเล่นกับเพื่อน เด็กๆควรทำตัวอย่างไรคะ ติ๊กตอก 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 เด็กๆฝึกคิดแล้ว เด็กๆคิดว่าเด็กๆต้องทำตัวอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆต้องเข้าไปแนะนำตัวเองกับเพื่อน แล้วอย่าลืมยิ้มแย้มแจ่มใส พูดจาไพเราะนะคะ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็ให้เราเล่นด้วยแล้วล่ะค่ะ สุดท้ายนี้เด็กๆอย่าลืมนำข้อคิดจากนิทานไปปรับใช้เวลาที่เด็กๆอยู่ในห้องเรียน และอยู่ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะเด็กๆ อย่าลืมทำงานที่คุณครูมอบหมายด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ